สวนป่าพุทธธรรม ป่าช้าบ้านรำเดงตำบลกุดหวายอำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์ ขออนุญาตเจ้าที่เจ้าทาง เทวดา นางฟ้านางสวรรค์ ที่อยู่ณที่นี่ด้วยนะคะ ขออนุญาตชมป่าค่ะ เป็นป่าที่อุดมสมบูรณ์มาก ป่าดงดิบล้วนๆ ที่นี่เป็นสำนักสงฆ์นะคะ สำนักสงฆ์บ้านรำเดงค่ะ อันนี้เรามาด้านหลังแล้วนะคะ เรามาด้านหลังแล้ว ด้านหน้าพระสงฆ์องค์เจ้า เห็นพระสงฆ์องค์เจ้าอยู่3ท่าน ไม่กล้ารบกวนค่ะเลยเข้ามาด้านใน ว้าวว้าวว้าว ยังคงความเป็นป่าที่อุดมสมบูรณ์แต่เอ๊ะ ต้นไม้ใหญ่ไม่ค่อยจะมีนะคะ ต้นไม้ใหญ่ไม่ค่อยจะมีหรือว่าเขาจะตัด เอาไปทำวัดบ้างแล้ว แต่ขอบอกนะคะทุกท่าน ว่า ยุงเยอะมากค่ะ ยุงเยอะมากค่ะ โพนตรงนี้เรียกว่าโพนนะคะ ที่นี่สวนป่าพุทธธรรมบ้านรำเดง ร่มรื่นมากเลยค่ะ เดี๋ยวจะขับรถช้าๆเข้าไปชมสวนป่ากันนะคะ เข้าไปชมสวนป่ากันค่ะ ไปกันเลย จะมีทางออกไหมคะเนี่ย เริ่มรื่นมากค่ะ ยังเป็นป่า ที่อุดมสมบูรณ์นะคะแต่ หาต้นไม้ใหญ่ตรงนี้เราชอบเถาวัลย์เถาวัลย์ ก็ ไผ่ กอไผ่เยอะๆเลย อันนี้เรา จะพยายามหาทางออกนะคะ ไม่ทราบว่ามีทางออกไหม ขออนุญาตนะคะ ท่านเจ้าที่เจ้าทาง เทวดา มีน้ำค่ะ โซนนี้น่าจะเป็นป่าช้าแล้วนะคะ เพราะว่าเราเริ่มเห็นเจดีย์แล้วนะคะ โอ้มีทางขึ้นแล้ว เจอทางขึ้นแล้วค่ะทุกคน เจอทางขึ้นแล้ว เดี๋ยวขออนุญาตเก็บโทรศัพท์ก่อนค่ะ เดี๋ยวรถล้ม เดี๋ยวรถล้ม เราขับรถมอเตอร์ไซค์ตรงนี้มันชันทางชันขึ้นนะคะ เดี๋ยวเราลงมาเดินเก็บภาพสวยๆมาฝากกันนะคะ ขึ้นมาแล้วค่ะ สวยงามมาก ก็ขึ้นมาก็จะเป็นฝายเก็บน้ำโชคชัยรำเดงนะคะ บริบทบริเวณสวยงามมากค่ะ ตรงนี้น้ำเขาเอาไปปล่อยใช้ที่ไหนเนาะเราก็ไม่ทราบข้อมูลนะคะ น้ำดูท่าทางจะยังไม่เยอะนะคะเนี่ย
ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ